วนไปตรงนู้นอ่ะที่เราเฝ้าอยู่น่ะ เขาบอกว่าให้ไปถามเราเจ้าเองไม่รู้ บางคนก็เจอว่าเขา ไปถามเจ้าเอง เขาไม่ให้ทหารออกมา
การวางแผนโดยเฉพาะหัวหน้าแผนกยุทธการพลเอก
ครับผม
นาวาอากาศโท worrapord ติดแก้ว
ครับผม
และตอนนี้พัน
การบินของเครื่องบินรบแบบ L39 นะครับก็จะวิ่งขึ้น
โอ้ ไอตอนเช้าเนี่ย F16 F16 ไป
ใช่ครับ F16 ครับผมใช่ครับผมช่วง
ดูว่านะครับ
ไอ
11
เครื่องแก๊ส
เวลาบิน
นาฬิกา
แน่นอนเนี่ยจะมีอานุภาพร้ายแรงขนาด
โจมตีทางภาคพื้นเนี่ย
ครับผม
ไหนครับ เอาละเจ้าที่
โอ้โห
โอ้โหสบายนะ
ดับเลยครับ
แต่การบินใน
ครับ
เจ้าที่ชุดที่3พร้อมไหมครับ
ตามยุทธวิธีที่จะหลบหลีกหลีกหนี
ชุด3 พร้อมหรือยัง
ครับผม
ชายหนุ่มพยายามติดตามเพื่อจะทำลาย
พร้อมแล้วนะครับ
ใช่ครับ
พร้อมแล้วผสมน้ำร้อยนะครับ
ใช้อาวุธอากาศสู่อากาศ
ต่อไปการแสดงชุด
ใช่ครับ
ให้เป็นผลสำเร็จ
ที่4 นะครับขอเจ้าที่ถอยหน่อยนะครับ
ใช่ครับ
นักบินที่จะทำการบินก็จะต้องใช้ยุทธวิธี
การแสดงชุด4 ของเรานะครับ ชุดที่3ที่4 นะครับ
ครับ
ที่สูงมี
จะเป็นการแสดงนะครับ
ใช่ครับ
ประสบการณ์สูง
สมรรถนะของชุด
ใช่ครับ
มันเป็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจที่พอจะที่ไหนไม่ได้
ดับเพลิงของเรา ว่ามันสามารถ ป้องกันเพลิงได้จริงหรือไม่นะครับ แล้วเหตุใดที่เราไม่ต้องการให้ใช้
ครับ
ตอนนี้เครื่องบ่ายนี่จะเป็น L39
น้ำดับกับน้ำมันนะครับ มาดูเหตุการณ์ลักษณะตอนนี้นะครับ
ใช่ครับแล้วก็จะมีเครื่องบิน F16 บินแสดงผาดโผนอีกรอบหนึ่งเช่นกันนะครับก็
เจ้าที่นะครับ จะเห็นว่าหุ่นสีของเงินนั้นนะครับเรียกว่าชุดดับเพลิง
อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับการแสดงของวันนี้
อากาศยานหรือ
หมาย
เรามียาวไปถึงบ่าย 2 โมงทีเดียว
อยากจะทราบนักว่าคนที่บิน
ป้องกันเพลิงนะครับร้อนได้
ที่นักบินจะต้อง
4,500 องศาฟาเรนไฮต์นะครับ
ต่อสู้กับแรงจีมากๆเนี่ยที่
ครับผม
ชุดหนึ่ง
บินในแนว vertical เนี่ย
ไม่รวมหม้ออากาศหายใจเนี่ย
ใช่ครับ
ในแนวตั้งฉากกับพื้นโลกเนี่ย
มีราคาถึง 8,050,000 บาทนะครับ 8
มันเป็นการบินที่ยาก
นะครับ80,000โตนะครับดูนะครับเทแรงๆครับจะได้รู้ไฟไหม้ขนาดไหนนะครับ
อยู่
เห็นไหมครับขอต้มมือหนึ่งครั้งครับ
เด็กชายนพรัตน์จันเพ็ญนะครับหรือว่าน้องนุ่นนะครับ
ครับ ชุดนี้นะครับ ปลดประจำการไปแล้วเราถึงมาเล่นได้นะเพราะชุดมีราคาแพงนะครับ
เดินทางมาจากอำเภอ
เราไม่สามารถนำชุดที่นะครับ
วัดนนโทนะครับจังหวัด
สมาร์ทดีมาเล่นได้นะครับแต่หม้ออากาศ
บ้านนนโทจังหวัดชัยนาทนะครับ
หายใจเราใช้อยู่นะครับ
เด็กชายนพรัตน์จันเพ็ญนะครับหรือว่า
ดับเลยครับกดปุ่มดับเลยเจ้าที่นะครับเทน้ำมันใส่ถาดเลยนะครับ
น้องนุ่นนะครับที่เดินทางมาจากบ้านนนโทจังหวัดชัยนาทนะครับ
ต่อไปเป็นการแสดงชุดสุดท้ายนะครับ
ตอนนี้ได้พลัดหลงกับพี่สาวนะครับจะไป
จะเป็นการแสดงเกี่ยวกับ จำลองเกี่ยวกับการกู้ภัยนะครับ
เครื่องบินหรือว่าอาจจะไปดู
ว่านะครับมีอุปสรรคคือเพลิงนะครับ
สุนัขหรือว่าไปเล่น
ที่ลุกไหม้อยู่
เครื่อง
แล้วจะสามารถช่วยเจ้าหน้าที่
ปืนต่อต้านอากาศยานที่แท่นบินแล้วนะครับเด็กชายนพรัตน์จันเพ็ญหรือว่าน้องนุ่น
ครับช่วยเหลือผู้ประสบภัยเนี่ยได้อย่างไรนะครับ โดยใช้น้ำเส้นเดียวนะครับ
ที่
เราจะสามารถปลูกไฟเข้าไปอย่างไร
บ้านนนโทจังหวัดชัยนาทนะครับถ้าได้ยินเสียงก็จะมาแล้วนะครับ
เพื่อนะครับเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับ ขั้นตอนการช่วยเหลือผู้ประสบภัยเนี่ย
ที่น่าจะได้ของเราด้วยแล้วก็อีกท่านหนึ่ง
ของเจ้าที่กู้ภัยเนี่ยนะครับ
นะครับเด็กชายมีโชคกระต่ายจันทร์นะครับเด็กชายมีโชค
จะมีอยู่4ประเภทด้วยกันคือนะครับ คัดแยกเกี่ยวกับความบาดเจ็บเล็กน้อยบาดเจ็บปานกลางครับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
กระต่ายจันทร์จากอำเภออินบุรี
บาดเจ็บสาหัสเราจะช่วยเหลืออันดับแรกนะครับรองมาบาดเจ็บปานกลางและน้อยที่สุดนะครับ
นะครับได้ ผู้ปกครอง นะครับถ้าได้ยินแล้วนะครับผู้ปกครองของน้องเด็กชายมีโชค
และตัวอย่างที่ 4 คือยังไม่ต้องช่วยเหลือเลยนะครับ
กระต่ายจันทร์นะครับที่เดินทางมาจากอินบุรี
ไว้ตอนดับเพลิงเสร็จก็คือศูนย์นะครับคือ บุคคลนั้นตายไปแล้วนะครับ ไม่ต้องช่วยเหลือนะครับ
ด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นเรามาดูด้วยว่านะครับ
สำหรับ
การ
แข่งขันในการบิน
ดับเพลิงแบบนี้ราค ได้อย่างไรนะครับโดยไฟฉายเส้นเดียวนะครับ น้ำสามารถสู้กับไฟได้อย่างไรนะครับ ขอแรงเชิญชวนนะครับเจ้าที่ติดไฟโดยติดไฟที่ถาดไฟก่อนนะครับ ติดไฟที่ตักแก๊สครับ เปิดน้ำครับเปิดน้ำเลยครับเปิดน้ำเลยครับเจ้าที่ครับ
เป็นการจำลองแบบเครื่องบินที่มีอยู่ในกองทัพอากาศ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบิน A123 หรือว่ามิสลิเตอร์ ที่ประจำการอยู่ที่กองบิน
นะครับพร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้วจุดไฟได้เลยครับเจ้าที่นะครับตอนนี้เราเนื่องจากจำลองเหตุการณ์เราไม่มีไฟไหม้นะครับเราต้องใช้แก๊สเป็นตัวจุดนะครับ แล้วเจ้าที่ครับนั่งรอสักครู่ก่อนครับ
หรือว่าจะเป็น
จำลองว่านะครับมีผู้ช่วยมีผู้บาดเจ็บนะครับมีผู้บาดเจ็บอยู่บริเวณ นะครับของปืนนะครับ เราจะเข้าไปช่วยเหลืออย่างไรนะครับ ไปครับเจ้าที่นะครับเดินทางไปแล้วนะครับ น้ำเส้นเดียวสามารถสู้ไฟได้ไหมนะครับลองชมดูนะครับเจ้าที่กู้ภัยครับ ไปกู้ภัยครับเจ้าที่กู้ภัยพร้อมนะครับ เดินเข้าไปนะครับ นี่ ท่านเห็นเพราะว่าเกิดมาตัวนะครับแต่เขาต้องเดินในการฝึกเพราะว่านะครับก้มให้ต่ำเพื่อหลบความร้อนนะครับและการก้าวแบบนี้เขาเรียกว่าการฝีเท้านะครับเราจะก้าวฝีเท้าไปในที่ทางเดียวกันจะได้มีหลักในการดับเพลิงนะครับเดินหน้าเลยครับเดินหน้าแล้วก็ที่ดับเพลิงครับเข้าไปช่วยเหลือเพื่อนได้ครับภารกิจของเรานะครับเข้าไปเลยครับเข้าไปเลยนะครับตอนนี้นะครับ เราไม่สามารถนำเจ้าที่กู้ภัยเข้าได้นะครับเนื่องจากมีไฟอยู่ตรงหน้านะครับการทำอย่างไรนะครับตอนนี้เจ้าที่ดับเพลิงเราต้องใช้บ้านน้ำกันนะครับ การไม่ ให้เพลิงเข้ามาสู่ผู้ประสบภัยได้นะครับตอนนี้นะครับน้ำสามารถกันได้แล้วเจ้าที่กู้ภัยครับเข้าไปช่วยครับตอนนี้เจ้าที่กู้ภัยเข้าไปช่วยผู้ประสบภัยแล้วให้รอดจากชีวิตครับ ขอเรียกต้นมือเจ้าที่กู้ภัยนะครับ เห็นไหมครับว่าน้ำนะครับสามารถป้องกัน เพลิงที่เพลิงไหม้จากรถได้นะครับตอนนี้เรามาดูว่านะครับการสู้กับไฟจะเป็นอย่างไรนะครับ เจ้าหน้าที่ลองถอยนะครับ ไปตามมาครับเราเจ้าที่ลองถอย
บินเฮลิคอปเตอร์
เป็นไงครับ
เดินชมมาจากกองบิน 2จังหวัดลพบุรีด้วยครับ
ไฟตามไฟยังไม่หยุดนะครับ ไฟยังไม่หยุดเผาผลาญนะครับมันจะตามอยู่นะครับสู้เขาเจ้าที่เดินหน้าสู้เขา
คอยโฆษณาและทำการสาธิตวิธีการค้นหาและช่วยชีวิต
สู้ไปนะครับสู้ไปนะครับ เห็นไหมครับว่าน้ำเส้นเดียวนะครับใส่เส้นเดียวสามารถสู้ไฟได้
ในกรณีที่เกิด อุบัติเหตุ
ครับ
เครื่องบินตก ทางหน่วยค้นหาช่วยชีวิตก็จะเข้าสู่พื้นที่
นะครับ
เพื่อ
ขอจบเพียงแค่นี้นะครับการสู้ไฟนะครับเพราะว่าเนื่องจากจะมีการจำลองอีกครั้งหนึ่งนะครับขอเรียกมือดังๆครับ นะครับ จะมีการจำลองต่อไปหลายชั่วโมงต่อไปนะครับการแสดงนะครับสุนัขการยิงปืนแบบฉับพลันหรือการดับเพลิง
เนี่ย F16
อืม ขึ้นไปสิ อยู่ด้านหน้าหมดแล้ว คันนี้กำลังจะขึ้น คันที่สอง คันแรก มันขึ้นยังไงเนี่ย อืมไม่เคยดูขึ้นไม่ดู โอ้เริ่มเสียงดังเลย
กลัวไหม ไม่กลัวมา
เอาไปเลยเอาไปหน้าได้เอาไปดิ เอา
เดี๋ยวน้องครับขอของกล่องเลยนะครับ เดี๋ยวให้นักบินช่วยแจกหน่อย แต่ขอข้อแม้นะครับ น้องอย่าล้ำเข้ามานะครับ เดี๋ยวนักบินไป step แล้วนะครับปรบมือเลยครับ ขอทางหน่อยครับ
ตอนนี้นะครับนักบินก็กำลังจะไปขึ้นเครื่องนะครับ เพื่อทำการติดเครื่องยนต์แล้วก็ทำการบินแสดงให้น้องๆนะฮะ ตอนนี้นะครับเครื่องลำสีฟ้านะแวบๆแวบๆนะครับมีการสังเกตเห็นแวบๆนะฮะคือเรียบเตรียมพร้อมที่ทำการบินเรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็รอนะครับรอทำการให้นักบินนะครับนำขับเครื่องไปตั้งตัววิ่งขึ้นนะฮะ
ใช่ครับ
ระหว่างนี้น้องๆจะสังเกตเห็นนะครับว่าจะมีแต่ละเครื่องแต่ละแบบนะฮะจะมีเจ้าหน้าที่ภาคพื้นนะครับที่คอยสนับสนุนให้เครื่องบินได้ทั้งเติมน้ำมันทั้งในการส่งเครื่องนะครับ
ใช่ครับ
ก็ถ้าธุรกิจการบินจะสำเร็จไม่ได้นะฮะถ้าปราศจากที่เหล่านี้นะครับ
เครื่องบินหนึ่งลำนี้ใช้คนจำนวนเยอะมากนะครับ
น้องจะสังเกตเห็นนะฮะไม่ใช่เฉพาะนักบินนะฮะจะเห็นเจ้าหน้าที่ทั้งหลายนะครับ ก็ค่อนข้างใช้คนเยอะนะฮะ
สามารถใช้ที่ซ่อมเครื่องบินเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นนักบินก็ได้เป็นอย่างอื่นก็ได้
ใช่นะฮะ สามารถมาทำงานร่วมกันได้นะครับ หลายๆตำแหน่งนะฮะ ตอนนี้นะครับในการรอนะครับไม่การให้เงียบเหงานะฮะไม่เป็นการให้เงียบเหงานะฮะเราจะทำการ ถามคำถามไหม
ถามอีกแต่ว่าเดี๋ยวอย่างแรกคือ
เดี๋ยวจะได้ขึ้นมาเข้ามาในตะแกรงเดี๋ยวติดต่อเวทีนะฮะไม่ให้นะฮะถอยไปหน่อย
คือน้อง ตามขึ้นมาผมมีแจกทันที
นะฮะกูแจกทันทีนะต้องขอให้เคารพกติกาเราขอให้นิดนึงนะครับ
ปีแล้วนี่ขึ้นมาปุ๊บแตกเลย
นะครับเป็นที่ทะลุเลยนะฮะครั้งปีที่แล้วนะฮะอันตรายมากครับ
ผมถึงบอกว่าจักรยานเนี่ยจะถามอะไรดีครับ
เรามีคำถามยาวๆสองคันแน่ๆนะครับแต่ขอเวลาให้เราคิดก่อนนะฮะ
ถ้ามี
ว่าเราจะถามอะไรดีนะฮะ
สักหมื่นคันสบายเลยฮะ
ใครสามารถตอบได้ว่านักบิน F16 3 คนมีชื่ออะไรบ้างครับเอาชื่อเล่นครับเอาแค่คนแต่ละคนมีตอบได้คนเดียวก็พอแล้วครับ
อันนี้คือรางวัลอะไรครับพี่
เอามีอะไรเดี๋ยวคิดอะไรแจกให้แจกไปเลย มีใครชื่ออะไรบ้างครับยกมือครับยกมืออย่าเพิ่งตอบครับอย่าเพิ่งตอบยกมือครับยกมือ
นักบินเมื่อกี้ครับ
อันนี้ได้ไปแล้วใครได้ไปแล้วเดี๋ยว ใครมีใครบ้างครับมีใครบ้าง
สามคนนะสามคนนะ
เอาแค่คนเอาคนละคนเนี่ยทีละคนก่อนทีละคนสามรางวัลนะ
พี่บอย
พี่บอยไม่มีนะครับบอยไม่มีนะ
บอยไม่อยู่เหรอ
บอยไปแล้วครับบอยไม่ดื่มด้วย ชื่ออะไรฮะ บอยครับ ตาให้สองตัว ชื่ออะไรครับ เดี๋ยวชื่ออะไรครับ
แล้วเขาบอกพี่แล้วเมื่อกี้ พี่ชายครับ
เอาพี่ชายเอาเครื่องบินมาให้เลย พี่ชายเอามีใครบอกได้อีก เอาเสียงตบมือให้กับป้ากับแม่ที่ออกไปเลยครับโอ้โห นะฮะกำลังจะไปอีกครั้งน้องๆนะฮะ
ปรบมือเลยครับ
เดี๋ยวนี้นะฮะเปิดไฟให้ด้วยนะครับเปิดไฟให้ด้วยนะฮะกลัวน้องมองไม่เห็นนะฮะ
นี่คือการ
ไฟเลี้ยวฮะไม่ใช่นะฮะเป็นไฟเขาเรียกว่า ไฟที่ไว้นะครับ โบกมือนะครับ ขอให้ไฟฟ้าก็ยิงจะโบกมือเพียงให้แท็กซี่ไปด้วยนะครับ ดูแลงานนะฮะ เลี้ยงด้วยนะดูแลแบบนี้เขาด้วยนะครับ ใครตอบได้แล้วว่าเครื่องบิน L39 ครับที่หางครับเป็นรูปตัวอะไรครับ ไม่ใช่ครับ ผู้ใหญ่ไม่เอาครับผู้ใหญ่ไม่เอาเด็กครับ
เอาเสียงเด็กครับ
เอาเสียงเด็กครับ ตัวอะไรครับ
ตกเหรอ
อะไรลูก เอาไม่ใช่ครับ ใครมองไม่เห็นนะครับ ไม่ดีไม่ลองนะครับ ไม่เสียนะ ได้ลำนี้นะครับลำแรกขึ้นไปแล้วนะครับลำแรกขึ้นไปแล้วนะครับ ถึงตรงนี้เนี่ยเอาเข้าลำแรกเลยครับผมขึ้นไปแล้วฮะ โอ้ ต้องช่วยกันนะวันนี้แรงไปที่อยู่แล้วนะครับ จุดหมายของ L29 นะครับจะไปที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะฮะเพื่อไปแสดงโชว์น้องๆที่อยู่ประจวบคีรีขันธ์นะครับ เสร็จแล้วก็ ระวังให้ปลอดภัยครับดูแลเด็กๆทั่วประเทศนะครับดูแลเด็กๆทั่วประเทศนะฮะ ลงหน่อยครับลงหน่อยครับลงหน่อยครับน้องกินครับโอ้โหทุ่มเลยฮะ นะฮะ ก็ L29 ได้ขึ้นไปนะครับตอนนี้ F16 กำลังติดเครื่องครับคำถามครับ L29 มีกี่ล้อครับ โอ้โห7ล้อ3ล้อ เนี่ยไอ้ที่ยกมือไม่ได้ตอบนี่คืออะไร เอา3ล้อ อันนี้เดี๋ยวเราดูก่อนนะตรงไหนเด็กผู้หญิงเยอะ ตรงไหนเด็กผู้หญิงเยอะมั้งฮะเด็กผู้หญิงเยอะ มาแล้วครับผู้เรียนสก้าครับเอาไปที่แล้วต่อมือให้เด็กเลยครับเอาทีละบ้างครับ เดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวเราเตรียมน้ำระเบิดแล้วนะเตรียมน้ำระเบิดแล้วนะดูนะครับมีระเบิดลุกออกมาไหมใครเห็นระเบิดไหม เดี๋ยวพี่ยังไม่เห็นนะฮะราคาจะเข้า มาตรงไหนโอ้โหเต็มเต็มชัดเจนนะครับขอคุณจะไม่ให้หน่อยครับโอ้โหชัดเจนนะ ชื่ออะไร อ๋อ ก็ ใครใหญ่เขา อุตส่าห์หลงนะฮะอุตส่าห์หลง หลง ไม่พี่ให้ดีนะครับเดี๋ยวผมไม่หลง คนไหนหลงแล้ว หลงแล้วให้นะฮะ ที่ไหนนะพี่นะครับตอนนี้นะครับก็ เครื่องบินที่ผมก็คงจะได้ไป ทำการ เรามาถามคำถามดีกว่า